มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังดอกครับ เลาะป่าคือเก่าหั่นล่ะ เลาะหาเห็ดครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เห็ดออกอยู่ บ่หลายครับ มันเห็ดหยังล่ะนี่ หาไปเรื่อยๆ ครับ หมู่ไปไสหมดละบาดนี่ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ออกอยู่ครับ แต่ออกบ่หลายครับ ได้ก็บ่หลายมื้อนี้ <laughs> ตามทีมงานครับ บ่ทันทันอยู่ครับ พู้น พู้น ไปทางใด ทางพู้นบ่ ไปทางพู้นบ่ จักแหล้ว <laughs> อย่ามาถามผมดิ <laughs> เอ้า บ่ลงไปบ่ กะควายนั่นละ ฮะ นี่เคน บ่ลงไปหม่องเก่าบ่ บ่ลงไปหม่องเก่าบ่ ฮะ เอามานอนน้ำบ่หั่น เฮามามื้อนั้นบวกนี่อยู่บ่ ฮะ บวกเฮาพ้อเห็ดไหม แหม พี่น้องบาดนี้เบิ่งดูว่าผมพ้อหยังบาดนี้ ควายป่าครับ ควายป่าพุ้นน่ะ เห็นว่ากำลังนอนน้ำอยู่พุ้น พุ้น เบิ่งดูพุ้นน่ะ เล่นเกียกขี้ตม ทวนๆ อยู่พุ้น ฮะ กะจังหวะ พ้อควายป่าแล้วครับพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ <laughs> ควายป่าครับ ควายป่าลงเล่นน้ำครับ แอบถ่ายเขาครับนี่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ นอนขี้ตมเต็มอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 20 กว่าครับ กลางป่ากลางดงครับ พ้อควายป่าแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ มาเลาะป่าครับ กับพ้อของป่าแล้วครับ โอ้ย นอนไปโลด เดี๋ยวมาจ้องหน้ากันเถอะ <laughs> ใส่ละหม่องใดเตะเห็ดละโงกไว้นั่นนะ <laughs> แต่เก่าเพิ่นเตะเห็ดละโงกถิ่มไว้เด้เนาะ เฮาลงมาหม่องใดซั่นมื้อนั้น คือคนละหม่องบ่ พ้อควายป่าครับพี่น้อง ว่าหั่น หาเห็ดต่อครับ ย่างครับ บ่ปานใดครับ มื้อนี้บ่ปานใด
แต่มันคนเฮาก็สิเป็นเกียร์เด้เนาะ เกียร์เขาเด้นั่น
โอ้ย ของสอบเลยแหล้ว
เขาต้องเกียร์
แม่นไทเฮาก็อาบน้ำแล้วครับ เดินทางเลาะป่าครับ วันนี้เลาะป่า ชมบรรยากาศครับ ป่ายามเช้าครับ ยามนั้นว่าหลาบหลาบก็พามาคือเก่า <laughs> ฮะ
นู่นบ้านพาไปช่อง 3 เลยว่ะ
บ่แม่นอยู่บ่ ทางที่ลี่ที่ลี่ไปทางนั้น พ้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้ คือพากันย่างเซินหน้าเซินหลังอยู่แท้ อย่าว่าเถาะ โอ้ มันสิไปหม่องเก่าบ่ยี่เขียน เดินป่าครับเดินป่า เลาะหาเก็บเห็ดครับพี่น้อง พูน ว่ามันห้องมาหมองห้องมามือนั่นบ่
บ่
<laughs> ยังสิเอาอีกบ่ไหม
บ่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 
<laughs> ว่ามันสิเอาอีก <laughs> ฮะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
บ่ไหวแล้ว
เห็ดก็บ่ได้หรอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้เฝ้าหัวเราะ เอาตาเห็ดมาก่อนผู้เห็ดงามๆนะ
โอ้
ตาเห็ดมาเบิ่งเนี่ย <laughs> ผู้ใดได้เห็ดงามนะเบิ่งครับหมานแต่นายเลยครับผู้นี้ เฮ้ยเบิ่งเนี่ย ว่าแม่นนั่นขั้นห่มเขาว่างขาย เรื่องกันเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ เฮ้ย
ฮะ นี่แล้วมันบ่กลม
เออ หมานก็มู พอแต่เห็ดทอว่าซั่นแต่ว่าเลี้ยงลายสายงามปานยัง
ไอ้นี่บอลทุนสิลงทางเนี้ย
<laughs> นำทางอย่างเดียวแล้วเนี่ยทางคนก็คักแล้วเนี่ย
ไปหมด
อดรถ
งวกนี่
แต่ว่าสิหลงแล้วงวกเลยไอ้หนึ่ง
งวกงวกไปเลยลงไป อันนั้นละก็ขึ้นไปพี่ก็ไปนี่ก็ได้ หาเห็ดไปพร้อมบ่ อันนี้ทางย่างไปใช้ทางขึ้นไงนี่ ทางเขาย่างไปนี่
มั่นใจตั๊ว มั่นใจตั๊วว่าลัดใส่รถ <laughs> มันแน่นอนบ่ ไป จ่งไว้หลายปานใดล่ะแฮงอะนะ <laughs> ฮอดบ่ 25 บ่ฮอดเด้ว่าซั่น
กล้วยหาเนี่ยมานอนนี่ มันก็หลายบวกหลายใจ มันคือกล้วย
มันค่อยปลาแฮงวะเว้ย
โดนบ่ไรเฮา
<laughs> บ่ไรดอก
ลืมเลยเนาะ คนมาเก็บให้ดู
แม่น พ้อคนดู
ยัง
ห้วย เที่ยวที่แล้วเป็นหมู่เป็นหมู่ บ่ได้ลงห้วย แต่ว่าหม่องใดเท่านั้นล่ะ
ธรรมชาติเลย บ่ได้น้ำเลี้ยง
<sighs> เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
ห้อยมาจากพุ่นละหม่องเฮา